มือไหว้ ทักทายกันไว้ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เจอกันที่ไหน
เอาใหม่ เอาใหม่เอา
ยกมือไหว้
สวัสดีครับผมเด็กชาย สวัสดีครับผมเด็กชายสลันสกุลบุญมาเลยวันนี้ผมจะอ่านพยัญชนะ หอหีบถึงฮอนกคู่ หอหีบอ่านว่าหอ รอจุฬาอ่านว่ารอออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเด็กชาย สวัสดีครับผมเด็กชายสลานามสกุลบุญมาเลิศวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีที่ใส่แมสถูกที่ถูกต้อง
ไม่บัง ด้าน ให้นำด้านที่มีลวด
ให้ดำหน้าที่มีลวด สวมเข้าไป แล้วก็กดให้เข้ากับตรงจมูก
อ่ะหลังจากเสร็จ
ผมใช้ดีครับผมเด็กชายอัสลานามสกุลบุญมาเลิศอนุบาลสองทับหนึ่ง
ในนิทานเรื่องนี้มีตัวละครกี่ตัวใครบ้าง
หนึ่งเมโลดี้ สองแม่เมโลดี้ สาม
หนึ่งสองพูด
หนูได้รับของชิงป้าแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเบามากหนูได้รับพูดดังๆ
หนูได้รับของ
ฝาก
ฝากของป้าค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับผมเด็กชายอัสลานบุญมาเลิศ
อนุบาล
อนุบาลสองทับหนึ่ง
ผม
ผม
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
มาไหว้ดู
วาดรูปวาดรูปอะไร
เออ
ร่ม นะครับโอเค
สวัสดีครับผมเด็กชายอัสลาน นามสกุลบุญมาเลิศวันนี้ผมจะมาอ่านออกเสียงแบบโฟนิก P P พริกหมู Q ขว Queen พระราชินี R R Rabbit กระต่าย
รีวิวเกี่ยวกับเรื่องการ ได้รับวัคซีนมาวันนี้ แอสตราเซเนกา สำหรับผลข้างเคียงก็วันนี้ ได้ไปฉีดมาตั้งแต่ตอนประมาณเก้าโมง หลังจากกลับบ้านมาก็จะมีอาการ มึนๆ ปวดหูสองสอง
มะ
จรู
จิรา
วันวันนี้
วันนี้
เราจะมาเรียน
เราจะมาเรียน
เรื่องของเล่น
เรื่องของเล่น
ตามที่คุณครูสอน
ตามที่คุณครูสอน
ว่า
ไปไปไปเร็ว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 
เราไม่ง่วงเหรอ
ไม่ง่วงละ
เหรอ อืม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอัสลานนามสกุลบุญมาเลิศ วันนี้ผมจะมาอ่านออกเสียง พยัญชนะ
สอโซ
ซอโซ่ถึงถึงตอบันตัก
Monday วัน
วันอาทิตย์
เออถูกแล้วที่พูดไปน่ะ Monday วัน Sunday วัน
วันอาทิตย์
เออถูก
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หูฟังเสียงเพราะจัง
โอ้โห หนูหนู หนูอยากแสดงด้วยไหม ทำไมอ่ะ เหนื่อยเหรอ โอเคนะ เหนื่อยนะ แม่ฟังไว้นะ ไม่อยากเป็นนักแสดงนะ โอเคครับ น้ำครับ น้ำครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังนะนะอ่าอ่าคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะ คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง อยู่เฉยๆเงียบๆนะ อย่ามีเสียง ถ้ามีเสียงนะเงียบ TikTok ห้ามเปิดเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่ใช่นักแสดงนะฮะ
H H I
Hat
Hat หมวก
I
I E
Igloo
อิกลูกระท่อมน้ำแข็ง
J
J เก
เจอ
เจอ
ผิดจนได้อีกอะแหละ F
F เอ
F
F เอ
คอระฆัง อ่านว่าคอ
คอระฆังอ่านว่าคอ
งองู อ่านว่างอ
งองูอ่านว่างอ
เบา
จอจาน
เบา
อ่าน
สวัสดีค่ะเด
ส็วัสดีครับ
กๆ วันนี้เรามาเจอกันเรื่อง
ถุงกิ่งร่าเริงสดใสกินผักผลไม้ข้าวเนื้อนมไข่ถุงกิ่งเติบโตสมวัยกินอาหารได้ถูกหลักอนามัยถุงกิ่งร่าเริงสดใสกินแต่พอดีไม่อิ่มเกินไปถุงกิ่งทำแบบนี้ได้เติบโตสมวัยร่างกายแข็งแรง ล้างมือบ่อยๆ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 ล้างมือ
เช้าเราแปรงฟัน ป้าเราแปรงฟัน
ก่อนนอนเราแปรงฟัน
สวยเป็นเงางาม แปรงฟัน ดูสิต้องแปรงขึ้นลงอ้าวป้าแปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้ว บุญมาลูด
มาเล่นหรือบนหรือบนมาลูด ลูดซิปหรือไง ใช่
โอเคภาษาอังกฤษสลานได้ไหมอ่ะ
ได้
โอเคนะลุงจะถามนะ สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
วีโตเออ
เตา
อังโลเอ้
เอ้ย โอเค
ย หก
อนุชเขียนอะไรอ่ะ
อยากรู้อ่ะ เขียนหนอนสะพานเหรอ หก
โอเค สลาน
อะไร
สติอยู่ไหน
สติอยู่นี่
อ่าสลับ สติอยู่ไหน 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 อ้าวอ้าวมี สติอยู่ไหน สติอยู่ไหน เออ นั่นแหละ ต้องมีสติ สติอยู่ไหน โอเค
มือไหว้ ทักทายกันไว้ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เจอกันที่ไหน
เอาใหม่ เอาใหม่ เอา
ยกมื
สวัสดีครับผมเด็กชาย สวัสดีครับผมเด็กชายสลันสกุลบุญมาเลยวันนี้ผมจะอ่านพยัญชนะ หอหีบถึงฮอนกฮูกหอหีบอ่านว่าหอ รอจุฬาอ่านว่ารอออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเด็กชาย สวัสดีครับผมเด็กชายสลานามสกุลบุญมาเลิศวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีที่ใส่แมสถูกที่ถูกต้อง
ไม่บัง ด้าน ให้นำด้านที่มีลวด
ให้ดำหน้าที่มีลวด สวมเข้าไป แล้วก็กดให้เข้ากับตรงจมูก
อ่ะหลังจากเสร็จ
ขอใช้ครับผมเด็กชายอัสลานามสกุลบุญมาเลิศอนุบาลสองทับหนึ่ง
ในนิทานเรื่องนี้มีตัวละครกี่ตัวใครบ้าง
หนึ่งเมโลดี้ สองแม่เมโลดี้ สาม
หนึ่งสองพูด
หนูได้รับของชิงป้าแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเบามากหนูได้รับพูดดังๆ
หนูได้รับของ
ฝาก
ฝากของป้าค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับผมเด็กชายอัสลานบุญมาเลิศ
อนุบาล
อนุบาลสองทับหนึ่ง
ผม
ผม
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
มาไหว้รูป
วาดรูปวาดรูปอะไร
รูป
ลม นะครับโอเค
สวัสดีครับผมเด็กชายอัสลาน นามสกุลบุญมาเลิศวันนี้ผมจะมาอ่านออกเสียงแบบโฟนิก P P
พริก
พริกหมู Q
เวอร์
ขว Queen พระราชินี
อาร์
R R Rabbit กระต่าย
รีวิวเกี่ยวกับเรื่องการ ได้รับวัคซีนมาวันนี้ แอสตราเซเนกา สำหรับผลข้างเคียงก็วันนี้ ได้ไปฉีดมาตั้งแต่ตอนประมาณ เก้าโมง หลังจากกลับบ้านมาก็จะมีอาการ มึนๆ ปวดหูสองสอง
มะ
จรู
จิรา
วันวันนี้
วันนี้
เราจะมาเรียน
เราจะมาเรียน
เรื่องของเล่น
เรื่องของเล่น
ตามที่คุณครูสอน
ตามที่คุณครูสอน
ว่า
ไปไปไปเร็ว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 
เราไม่ง่วงเหรอ
ไม่ง่วงละ
เหรอ อืม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอัสลานนามสกุลบุญมาเลิศ วันนี้ผมจะมาอ่านออกเสียง
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สอโซ่
ซอโซ่ถึงถึงตอบันตัก
Monday วัน เออถูกแล้วที่พูดไปน่ะ Monday วัน Sunday วัน เออถูก
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
โอ้โห หนูหนู หนูอยากแสดงด้วยไหม ทำไมอ่ะ เหนื่อยเหรอ โอเคนะ เหนื่อยนะ แม่ฟังไว้นะ ไม่อยากเป็นนักแสดงนะ